มวลชน ในโอกาสเข้าเยี่ยมชมและให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่ตรวจความพร้อมของส่วน ขอบคุณค่ะ
ดำเนินการในมาตรการถึงเรื่องความปลอดภัยในการเดินทางนะครับ ความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนก็มีการตรวจสอบความเร็วของรถนะครับ พนักงานขับรถต้องมีแอลกอฮอล์เป็นศูนย์ แล้วก็มีการบูรณาการร่วมกับทางจังหวัดกับทางสถานีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ช่วยกันดูแลความปลอดภัยพี่น้องประชาชน แล้วก็มีหน่วยที่จะตรวจสอบอยู่เป็นระยะนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของผู้ขับรถจะต้องมีความพร้อม รถก็ต้องพร้อมนะครับ แล้วก็ความเร็วต้องเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด และผู้ขับรถจะต้องไม่มีการ ดื่มแอลกอฮอล์เป็นอันขาดนะครับ แอลกอฮอล์ต้องเป็นศูนย์